สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ มาชมนิสสันทีด้านะครับ ทีด้าซีดาน สี่ ประตู ใครชอบสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปนะครับ แอร์แบ็กคู่ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เป็นซีดาน สี่ ประตู ทนทานใช้ง่ายกว้างขวางนั่งสบาย ตัวนี้ราคาหลักหมื่นสภาพสวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สีสวยมากๆครับ สีดำงามๆแบบนี้นะครับ ขัดเคลือบมาเรียบร้อย ถูกใจชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำมาฝากนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นคันนี้ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดงสวยๆเลยครับ โทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ ไลน์ได้ติดต่อได้ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ มาชมเช็คทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ เป็นซีดาน สี่ ประตูนะครับ กว้างแล้วก็นั่งสบายอะไหล่หาง่ายครับรุ่นนี้ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะครับ สวยๆครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ใช้งานได้ปกตินะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับ รับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทย ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ รถคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ ใครไม่มั่นใจก็ลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจเข้าใจ รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ กุญแจรีโมทคู่มืออยู่ครบ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบ ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบ ถูกใจโทรเจรจาโทรสอบถาม เช็คได้ชมได้ทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ พี่คนนี้คัดรถเช็ครถสวยส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ ลงช่องนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ปีนะครับ ใครที่ถูกใจก็โทรเจรจามาได้เลยครับ รถสภาพงามๆแบบนี้เลยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กว้างนั่งสบาย ราคาหลักหมื่นใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ รถสวยนะครับ ขับได้ทั่วไทยทางไกลทางใกล้ขับได้เลยครับ อำนวยความสะดวกนะครับ เดินทางปลอดภัยราคาหลักหมื่นนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท โทรเจรจาโทรสอบถามได้ครับ นี่ครับ ภายในก็สวยนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ กับนิสสัน ทีด้านะครับ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันแปด เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นซีดาน สี่ ประตู นี่ครับ ฝากไว้เลยครับ สวยๆนะครับ รุ่นนี้ทนนะครับ อะไหล่ก็เยอะครับ ใช้ง่ายครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ